กองคู่
ได้สี่หรือทำไมได้สี่แป๊บนึงนะไป เอาเลย
เปลี่ยนสี โอ้โห ให้ยอมนะบัว
กูให้เปลี่ยนใหม่เลยอะ
เปลี่ยนอีกสี
เปลี่ยนอีกสี่ กูไม่เปลี่ยน
เออค่อยชื่นใจหน่อยนี่มึงดูสล็อตแปดใบที่กูได้มาเนี่ย เปลี่ยนสีก็ได้เหมือนเดิมแค่แค่เปลี่ยนสี
ไอ้บอก
เป็นถึงขั้นกับโอ้โห
อ้าว ไปเลยแปดพัน
เอาเข้ามาเลยเข้ามาเลย
บลัสเตอร์ดาร์กยังไงล่ะ
หมื่นแวนจั่วเฮ้ยกำไรเหมือนกันเลยเว้ย
เปิดเจ็ดใบ หก
ว้ายไม่เจอบาเตอร์ว้าย
เจ็ด ออกมาเจตี้ขึ้นมือ
มันไม่เจอ
จบเธอละ
เทิร์นจั่ว ลงบาสหนึ่งชาร์จสาม เป็นทิกเกอร์สองใบเลยเหรอจวนหนึ่ง
แกไม่รอดแน่ คนอีสาน เอ้ย กูง้อ โอ้โห ไม่แง่กู สักนิดหนึ่งไหมอ่ะเฮ้ย
แปดพัน
หนึ่งบริกเกอร์ ที่พลังแวนไงแล้ว
อ่ะตีสิบห้า
ได้เดียว
เช็คไม่มีผ่านละ
ไปรอ ยิงไปก็เท่านั้น ไรใครเดียวเนี่ย ไรเป็นบลัสเตอร์เบรด ก็เป็นอัลเดนบาร์ ข้อหนึ่งใบจั่ว อัลเดนบวกสาม ข้อนี้เดียว อัลเดนบวกสามพัน และบวกลิสกิล อีวาโลโซบา ก็เป็นบลัสเตอร์ดาร์ก ออทิสตัน หนึ่งหมื่นตีเยลโลโบ สองหมื่นหนึ่งสองคริแวนการ์ดมีรีสี่ตัว
อืมเข้าเลยเข้าเลย
อ่าดิวาโล
เหมือนแว่น แล้วก็
โอ้
โอ้ ข้างตีเท่าไหร่วะเนี่ย
ตีหมื่นแปด ก็ให้ข้างก็จะขอห้าพัน ก็เหมือนกันตีข้างขอห้าพัน จบเลย
ตัว อู้ ชาร์จหนึ่งชาร์จสามหนึ่งสองสามสติ๊กเกอร์จวนเลยโอ้
เฮ้ยคุ้มเกิน
สองสี่หกแปดเก้า เลด อันนี้เข้า ใบบนสุด
ชาลอตแวนกูต้องเป็นสามบ้างหรือไม่หรือแค่สิบสามพอ
ไม่ไม่ต้องสิบสามพอ
ฟากกิ่งกอด
หกหมื่น
หวัดดีเก่ง
ก็ทีกูหลับ
เนี่ยเห็นไหมกูบอกแล้วว่าเก่งหรอก
หกหมื่น
ไฟไม่เชื่อว่ามึงหลับ ไฟบอกมันเป็นไปไม่ได้
อืม เริ่ม battle เริ่ม battle ทำไมจะจั่วไอ้น้อง บวกหมื่น
โอ้โหการขี้โกงไอ้สัตว์เอ้ย คอเต็มสนามดิจั่วจั่วยับเลยอ่ะ
เองก็พอแล้วเน้นกินกันเอง
ไอ้เหี้ยการขี้โกงเว้ย มือเป็นล้านเลย
อืม
เออ มีเวฟไม่พอมือยังเยอะอีกโอ้ส้นตีนว่ะการเหี้ย
สี่ ไม่ขอใช่ละพอละ เอ้ยขอไป
มันต้องคอ
สอง สี่หก
มันจะได้เหลือตัวหนึ่ง
แปด สิบ ไม่ไม่อยากคอ
ตอนนี้โซคุณกี่ใบแล้วนะ
สิบใบเองลูกได้ตัวเดียว
เออก็ยังดีเว้ย อย่างน้อยก็จั่วแค่สี่ อย่างน้อยก็จั่วแค่สี่
สามหมื่นสอง
สามหมื่นสองคุณมาช่วย
เออไอ้เป่งมึงรู้ป่ะตอนที่กูนั่งเล่นอยู่ตรงนู้นอ่ะ กูโดนโซสิบสามใบตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่มันไลฟ์แรกอ่ะ กูโดนโซสิบห้าใบตั้งแต่ไลฟ์แรกอ่ะเพื่อน
ไม่เช็ควอเตอร์เวท
ลืมจั่ว จั่ว
สามหมื่นสอง
พุท
ไม่ใช่สามหมื่นสองสามหมื่น
เจ็ด
ก็ดูด
เจ็ด
แล้วก็ดูด
อ้าว อ๋อสามหมื่นสอง ผมว่าการหน่อยแล้วกันนะ การไงดีเนี่ย วิเชลสามหมื่นแล้วก็อินเตอร์เซ็ปเป็นบัตเตอร์ดัง
อืม สี่บาสลุก อันนี้จะเป็นยี่สิบสอง
เบาสุดแล้วด้วย
ได้ได้ไม่เป็นไรหรอก
ใช่มันได้ได้
จำได้เลยอันไหนเบาสุดอันนี้ก่อนได้เบาสุดสามหมื่นสองนี่เบาสุดของมึงเหรอ
เบาสุดแล้ว โอ้ยกาดดีไหมเนี่ยกูวัดได้เดียวดีไหมเนี่ย
แต่เดี๋ยวก็เหมือนปามือทิ้งอ่ะ
มันต้องการอ่ะ ได้เดียว
ผมหลุมลีเจียนเหรอ ไม่มี ไม่มี
เออไม่มี
ได้โหดๆไอ้ไฟได้โหด
ยี่สิบสี่ สามหมื่นสอง
ได้คน
เข้าสู่จุดสอง หนึ่ง สอง
ดาเมจเช็ค
ๆครับสามของเพื่อนกู
ไม่มีทิกเกอร์
ผ่านแล้ว
แฟนเอนโด เฮ้ยมึงขึ้นมาทำไมตอนนี้ ขึ้นมาก็อยากเล่นเลยทำไงดีอ่ะ
อืมอะไร
ก็เล่นเลยแล้วกันนะ เพราะส่วน
นุ้ยสิงเซเวอร์ดากอนเออ
พิงเซเบอร์ ให้แวนดีกว่า
มึงตีแค่สามเวฟอะมึงเจาะมันไม่เข้าหรอกนะกูบอกแค่นี้
ขอตัวหนึ่งขอตัวหนึ่ง เอ้ยไว้ข้างหลังดิเออ อ่านเทคแป๊บนึงนะ โอ้ไม่ใช้แล้วกระจอกจริง
ทำไมอ่ะ
ต้องใช้เทิร์นหน้าว่ะเทิร์นนี้ไม่ได้อันนี้ไว้ที่เดิมแหละ หมื่นแปดตี แวนการ์ดแล้วกันนะ
ปล่อย ไม่มี
เฮ้ยโอ้มันกันฮิวกู แล้วมือกี่ใบอะ
สองสี่หกแปดสิบสิบเอ็ดใบโปรเทคหนึ่งรวมเป็นสิบสอง
แม่งเอ้ยโคตรเยอะ การ์ดที่โกง ตีวันเลย สองหมื่นหกสาม
สองหมื่นหกสามหมื่นหก สามหมื่นสอง ห้าหมื่นสอง ขอสามได้มาดิขอหน่อๆขอทิมหน้า
คริติคอร์
เฮ้ยนี่แค่ใบเดียวก็เสียวแล้วขอหน่อๆขอทิมหน้า
โยนทุกอย่างให้แวนการ์ด ไม่เอ้ยโถ่เอ้ย สามหมื่นสามสองคริติคอล เออน่าจะให้เลียไปใช่ไหม
พีจี ว่านายทำดี
อืมมันยังไงมันก็มีโปรเทคอ่ะ จบเลย
เงินเชื่อ
กูจะกาดยังไงเนี่ย
ไลท์
ไลท์ใหม่ด้วย ห้าวิพ่อมึงคือ สิ่งน้อยกูยืนหมื่นแปดนะ
สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่ใบ ก็เท่าคินน่ะ อืมต้องเป็น
กูไม่น่ากาดบาร์ดาร์กไปหรอกไม่งั้นกูก็จัดการใน ชื่อเฮียอะไรนะ
ปั้น
ใคร
จำจำชื่อไม่ได้
หมายถึงใคร
ไอคนที่ดูดสองจั่วไอ้ดูดสุดูดจั่วสอง
ดูเจียวสองเหรอ
เขาชื่ออะไร
ก็มึงข้ามไปแล้วไง
ไม่ไงก็ถูก
พาราตัน
กาดบาร์ดาร์กไปไงผมน่าจะเก็บบาร์ดาร์กไปสองตัว ไม่งั้นมันก็หายหมด
โอ้ไม่เป็นไร ว่าความตายจะมาเยือนมึง โอ้คำพูดกูก็เท่เลย
เออ
ไปมันสุดโป๊ะคุบความ
โอ้โหไม่ติดทิกด้วยแล้วเมื่อกี้กาดแล้วไม่เจอทิกด้วยอืม มอมามิอ่ะ จะเอ็มมาโตเดวะ เกริโยนี่ ได้เกมไมสกา ร้องเพลงกบเกลื่อน
ดูห้าใบพัน
ใส่เจนคนนี้ชื่ออะไรสรุปคนนี้ชื่ออะไรเจนอสเหรอ
ไอ้น้องไปใส่เว้ย
เจนอสมัน เจนอสมันบาสเอาเกรดสองขึ้นมือด้วยไม่ใช่
ไม่จะเปิดห้าหาสามไม่เยอะ
สิ่งมือกี่ใบอ่ะ
ไม่น่ามี
สิ่งมือกี่ใบ
เอาจั่วทั้งขนาดนั้น
อื
โอ้ยจิว กดเทคเป้ากดเทคเป้ากดเถอะ
ไม่กดนะเอาบัตรไหนใช้อะกดนะ
เออเมื่อกี้ก็ไม่น่าตีเลยเขาได้บาสเลยว่ะ น่าจะตีข้างไปก่อน เออลืมนึกเลย งั้นเธอนี้กูว่าตายแล้วสินะ ไอ้ยา
เอาเอาตาย เอาอะไรมาตายเปล่าเปล่า
เออ trigger ออกสองใบทั้งเกม
สอง หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบห้าใบแต่หน้าบวกหมื่นห้า
เอาล่ะ โอ้ my god
กูโดนอย่างนี้แหละแต่แต่แต่ตอนตอนตอนกูยิงเกียร์สองอะ แล้วกูแดมไหลด้วย
กูต้องกาดยูเดเรก่อนไม่งั้นไม่ไหว
ยี่สิบเจ็ดแล้วก็ยิงบัสดาร์กก็ยิงยิงยิงอะไรมาเจตตี้อะ กูเลือกใช่ปะวะ
ทำอะไรได้นะยูเดเร
เลือกเรียกการคู่แข่งหนึ่งใบรีไทายถ้าโซมีสิบใบหรือมากกว่า เอาไป เชิญ
มันบัสหนึ่งคอสองตัวแวนแวนออเรียแล้วก็
บัสหนึ่งคอตัวเดียว
อ้าวตัวเดียวแล้วก็แวนออเรีย
เออคอเกตสอง
แวนออเรียแวนโชว์สิบใบถูกกว่าตีแล้วนี่ ยิงใบหนึ่ง
ร้อยบทบอด
หมดบอลเลยเหรอ
เดี๋ยวก็ลุกมาตีอีกทีไง
อ๋อโอเค สองสามเป็นสาม
นิติโดดนี่จดสอง หนึ่ง
แม่งเอ้ยหนึ่ง trigger หนึ่ง trigger ไม่
สี่บัสสองบัสหนึ่งลุกสองตัว กาดเปล่ายี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดหมื่นได้เดียว
<laughs> เหมือนเอามือทิ้งเล่นอ่ะ
ยี่สิบเจ็ดหมื่นได้เดียว หมื่นห้า ได้เดียวเหมือนเดิม
กาดได้เดียวเหมือนเอามือทิ้งเล่นอะก็บอกเลย
ก็กูกะได้แค่ได้เดียวอ่ะ ได้เดียว
เช็คไม่มีเช็คคีย์พลังแวน
โอ้ยมันกะไม่ได้อะเฮ้ย ไม่มี trigger
อืม อันนี้ตี
เย่
อันนี้จะเป็นยี่สิบยี่สิบห้าสี่หมื่น
หมด เฮ้ยสามศพเหรอ
เออซ้ำเลย
เล่นกันไปก่อนแล้วกูกินข้าวก่อน
นี่ โอเค สามศพ
มือแตก
กะได้ได้เดียวเฮ้ยไม่กะกี่ได้อะ
ก็บอกแล้วโยนมือทิ้งทำไมกาดก็ได้กงนิดเดียวอะ
ถ้าถ้าเดียวก็อยากกาดเชื่อกู
ต้องกาดีไม่งั้นกูก็กัดถ้ากูกัดได้เดียวกูก็จะกัดข้างได้ ก็กูมีบี
กาดเลยครับ พี่จีทำไว้อะ